ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอวด โพสต์โชว์ ชีวิตที่ต้องแข่งกันเพื่อให้ดูดีกว่าคนอื่น คนจำนวนมากเผลอติดอยู่ในกับดักของการแสดงออกมากกว่าการพัฒนาจริง แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่เลือกเดินทางต่างออกไป ทางที่เงียบกว่า นิ่งกว่า แต่ทรงพลังยิ่งกว่า นั่นคือคนที่พัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องประกาศ แต่ปั้นตัวเองให้แข็งแกร่งจากด้านใน ชนะใจตัวเองในทุกวัน และปล่อยให้ผลงานพูดแทนเสียงใด ๆ ทั้งหมด บทความนี้คือการพาคุณเข้าไปสำรวจ เจ็ดจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆของคนฉลาด เส้นทางที่ไม่มีเสียง แต่เปี่ยมไปด้วยพลังของตัวจริง พลังของคนที่ไม่ต้องอวด แต่ยืนหนึ่งได้ด้วยความมั่นคงภายใน และระหว่างที่คุณเติบโต คนอวดฉลาดจะเผยตัวตนแท้จริงออกมาทีละนิด จนคุณเห็นความต่างอย่างชัดเจน
ข้อที่ หนึ่ง คนฉลาด รู้ว่าการพัฒนาที่แท้จริง ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ คนที่ฉลาดจริงเข้าใจสิ่งหนึ่งชัดเจนมากคือ คุณค่าแท้จริงของตัวเองไม่ได้มาจากสายตาคนอื่น แต่มาจากความก้าวหน้าที่คุณสร้างขึ้นลึกๆภายใน นี่คือเหตุผลที่พวกเขาเลือกจะพัฒนาตัวเองเงียบๆ โดยไม่จำเป็นต้องโพสต์ให้ใครรู้ ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเริ่มทำอะไรใหม่ หรือกำลังจะสำเร็จอะไรอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้ดีว่า คนที่พูดมากมักทำได้น้อย และคนที่ต้องคอยอวดว่าตัวเองกำลังพัฒนา มักต้องการให้โลกภายนอกช่วยย้ำว่าตัวเองมีค่า แต่คนฉลาดจริงนั้นต่างออกไป พวกเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการให้ใครรับรู้ เพราะเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การสร้างภาพ แต่คือการสร้างชีวิต หลายคนอาจเคยรู้สึกว่า เวลาตัวเองเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มักอยากให้ใครรู้ เพื่อจะได้กำลังใจ เพื่อจะมีคนชื่นชม แต่จิตวิทยาชี้ชัดว่า ความรู้สึกพอใจจากการบอกว่ากำลังจะทำ จะทำให้สมองหลั่งโดปามีนเหมือนกับเวลาที่เราประสบความสำเร็จจริง ๆ ส่งผลให้ความกระตือรือร้นลดลง ความตั้งใจตกร่วง และทำให้เราทำจริงได้น้อยลง นี่คือสาเหตุว่าทำไม คนจำนวนมากประกาศเป้าหมายไว้อย่างยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายกลับไม่เดินถึงเส้นชัย เพราะพวกเขาพอใจแค่เสียงชื่นชมในตอนเริ่มต้น และคนฉลาดรู้ความจริงข้อนี้ดี พวกเขาจึงเลือกที่จะเงียบ และปล่อยให้ผลงานพูดแทน ความเงียบกลายเป็นสนามฝึกพลังภายในของพวกเขา ไม่มีเสียงกดดันจากใคร ไม่มีสายตาที่คอยจับผิด ไม่มีความคิดเห็นที่ทำให้ไขว้เขว พวกเขามีพื้นที่ในใจให้ตัวเองคิด วางแผน ปรับปรุง และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ความเงียบทำให้พวกเขาไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขันกับเวลาในสายตาคนอื่น และไม่ต้องกลัวว่าจะทำพลาดต่อหน้าผู้คน เพราะไม่มีใครรู้ว่าพวกเขากำลังสร้างอะไร คนฉลาดใช้ความเงียบเป็นกรอบป้องกันตัวเองจากพลังลบของโลกภายนอก จากความคาดหวังที่กดทับจากคนรอบตัว และจากความต้องการพิสูจน์ตัวเองจนเผลอทำอะไรเกินตัว ในขณะเดียวกัน พวกเขากลับมอบพลังทั้งหมดให้กับการเติบโตของตัวเอง พวกเขาวางรากฐานอย่างมั่นคง ฝึกวินัยจนกลายเป็นนิสัย สร้างนิสัยจนกลายเป็นพลัง และสร้างพลังจนกลายเป็นตัวตนใหม่ คนฉลาดรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบร้อน แต่เป็นเรื่องที่ต้องชัดเจน เป็นระบบและสม่ำเสมอ การพัฒนาแบบเงียบๆทำให้พวกเขามีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ฟังเสียงในใจตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าควรเดินไปทางไหน โดยไม่ต้องถามความคิดเห็นของคนทั้งโลก และที่สำคัญกว่านั้นคือ คนฉลาดเข้าใจว่าการประกาศเป้าหมายต่อคนผิดๆ ก็เหมือนนำความฝันของตัวเองไปไว้ในมือคนที่ไม่พร้อมจะเห็นคุณสำเร็จ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะดีใจกับคุณ ไม่ใช่ทุกคนจะสนับสนุนคุณ บางคนเงียบแต่แอบอิจฉา บางคนยิ้มแต่คิดลบ บางคนชมต่อหน้าแต่ตำหนิข้างหลัง และคนฉลาดรู้ดีว่าความฝันต้องถูกปกป้อง พวกเขาจึงเลือกที่จะเงียบ พัฒนา และทำให้ความสำเร็จของตัวเองเป็นคำตอบแทนทุกอย่าง ยิ่งไปกว่านั้น ความเงียบยังทำให้พวกเขามองเห็นความจริงของผู้คนอย่างคมชัด เมื่อคุณไม่พูดไม่ประกาศ ไม่โอ้อวด คุณจะเริ่มจับสัญญาณของคนอวดฉลาดได้ง่ายขึ้น คนที่ต้องการแสดงออกว่าเก่ง มักมีช่องโหว่บางอย่างในใจ คนที่พูดเยอะเกินจำเป็น มักกำลังปกปิดความไม่มั่นคงของตัวเอง ในขณะที่คนพัฒนาแบบเงียบๆ ไม่ต้องแสดงอะไรทั้งนั้น เพียงแค่พวกเขาเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆ คนรอบตัวก็จะรู้สึกได้เองโดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยคำใด ดังนั้น ข้อแรกนี้คือแก่นสำคัญที่สุดของคนฉลาด พวกเขาเลือกสร้างตัวเองให้แข็งแรงจนไม่ต้องขอให้ใครเชื่อ พวกเขาเลือกสร้างหลักฐานแทนคำพูด และพวกเขาเลือกพัฒนาแบบเงียบๆ เพื่อปล่อยให้ผลลัพธ์มันดังขึ้นเอง และเมื่อไหร่ที่คุณทำในแบบเดียวกัน คุณจะเริ่มสัมผัสพลังของการเติบโตแบบลึก พลังของความมั่นคงภายใน และพลังของความสำเร็จที่ไม่ต้องอวด แต่มันจะเปล่งประกายในเวลาอันควรแบบที่ใครปฏิเสธไม่ได้
ข้อที่ สอง คนฉลาดรู้ว่าคนที่อวดเก่ง มักเผยตัวตนจริงออกมาเองเสมอ และนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่จำเป็นต้องตอบโต้หรือแข่งขันด้วย เพราะมนุษย์มีธรรมชาติประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคือ เมื่อใครบางคนพยายามอวดโชว์จนเกินพอดี เขาจะค่อยๆ เปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองออกมาโดยไม่รู้ตัว ยิ่งอยากแสดงว่าตัวเองเหนือกว่าเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนอื่นเห็นว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่มั่นคงเท่านั้น นี่คือกฎทางจิตวิทยาที่คนฉลาดเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พวกเขาจึงไม่เสียเวลาไปสู้กับเสียงดัง ไม่เสียพลังไปเถียงกับคนอยากเด่น และไม่จำเป็นต้องแสดงว่าตัวเองฉลาดกว่าใคร เพราะพวกเขารู้ดีว่าคนที่ต้องคอยประกาศความเก่งของตัวเอง มักกำลังกลัวว่าคนอื่นจะมองเห็นความไม่เก่งของเขาอยู่ลึกๆ เมื่อคุณมองไปที่คนอวดฉลาด คนที่พูดให้ตัวเองดูดี คนที่ชอบโชว์ว่ารู้ทุกเรื่อง คุณจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างชัดเจนมาก นั่นคือการกระทำของเขามักไม่สอดคล้องกับคำพูด เขาพูดได้เยอะ แต่ทำได้น้อย พูดเหมือนรู้ทุกอย่าง แต่ตอนลงมือจริงกลับขาดความแม่นยำ พูดเหมือนตัวเองเหนือกว่า แต่ความคิดกลับวนอยู่กับการเปรียบเทียบว่าคนอื่นคิดยังไงกับตัวเอง คนฉลาดรู้ดีว่าคนประเภทนี้กำลังติดกับดักของการสร้างภาพ และการสร้างภาพก็ทำให้คนเราต้องพูดมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษาภาพลวงตานั้นเอาไว้ ในขณะที่ผู้ฟังกลับมองเห็นชัดขึ้นทุกทีว่า เขาไม่ได้มั่นคงอย่างที่พยายามแสดงให้เห็นเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดถึงเลือกนิ่ง พวกเขานั่งมองดูเฉยๆ และปล่อยให้เวลาทำงานของมันเอง เพราะพอเวลาผ่านไปเพียงไม่นาน ความจริงก็จะเปิดเผยตัวมันเอง คนที่อวดเก่งจะเริ่มหมดแรง คนที่แสดงมากเกินไปจะเริ่มเผยช่องโหว่ คนที่พูดเหมือนรู้อะไรทุกอย่าง จะเริ่มติดขัดเมื่อเจอสถานการณ์จริง และคนที่ต้องการคำยืนยันจากผู้อื่นตลอดเวลา จะเริ่มทำผิดพลาดเพราะความกลัวถูกจับได้ว่า ตัวเองไม่ได้เก่งอย่างที่โม้ไว้ คนฉลาดไม่จำเป็นต้องรีบอธิบายว่าตัวเองเก่งแค่ไหน ไม่ต้องรีบบอกว่าเข้าใจลึกกว่าใคร พวกเขาปล่อยให้ความนิ่งของตัวเองเป็นเกราะ ปล่อยให้การกระทำเป็นหลักฐาน และปล่อยให้เวลาพิสูจน์ตัวเอง โดยไม่ต้องแย่งพูด ไม่ต้องแข่งขันกับเสียงดัง เพราะพวกเขารู้ดีว่า คนที่นิ่งและมีความมั่นคงภายใน จะมองเห็นความจริงได้ชัดกว่าเสมอ คนที่พูดมากมักเปิดเผยสิ่งที่ไม่อยากให้ใครรู้ คนที่อวดเก่ง มักเผลอแสดงนิสัยจริงออกมาแบบไม่รู้ตัว และคนที่ต้องการการยอมรับมากที่สุด มักเป็นคนที่ขาดมันมากที่สุดเช่นกัน และเมื่อคุณพัฒนาตัวเองในความเงียบ คุณจะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า คนกลุ่มไหนจริงใจ และคนกลุ่มไหนกำลังเล่นละคร คุณจะเริ่มเห็นความต่างระหว่างคนเก่งจริงกับคนที่ทำเป็นเก่ง เพราะคนเก่งจริงจะพูดน้อย ทำเยอะ ฟังมากกว่าออกความเห็น และลงมือทำมากกว่าพูดโอ้อวด ในขณะที่คนอวดเก่งจะพูดเยอะ ชอบสั่ง ชอบวิจารณ์ แต่มีผลงานน้อยหรือแทบไม่มีเลย และยิ่งเวลาผ่านไป ความต่างนี้ยิ่งชัดจนปิดไม่อยู่ ดังนั้น คนฉลาดจึงเลือกไม่ไปแข่งขันกับคนอวดเก่ง เพราะมันเป็นการเสียเวลา พวกเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะคิดยังไง ไม่ได้กังวลว่าคนอื่นจะมองว่าตัวเองเงียบหรือเฉย เพราะพวกเขามั่นใจว่าผลงานจะพูดแทนทุกอย่าง และเมื่อวันหนึ่ง คุณเดินขึ้นไปถึงระดับที่สูงกว่า คุณจะเข้าใจทันทีว่า คนที่เคยอวดเก่ง จริง ๆ แล้วไม่ใช่คู่แข่งของคุณเลย เขาเป็นเพียงเงาที่ใช้เสียงดังกลบความว่างเปล่าข้างใน และคุณไม่จำเป็นต้องสู้กับเงาเหล่านั้นแม้แต่นิดเดียว แค่เดินหน้าเงียบๆ คุณก็แซงเขาไป โดยไม่ต้องเปลืองพลังชีวิต ข้อที่ สาม คนฉลาดเข้าใจว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการพัฒนาตัวเองคือ การโฟกัสโดยไม่ต้องสนใจสายตาใคร เพราะทันทีที่มนุษย์เริ่มแคร์ว่า คนอื่นจะคิดอะไรเกี่ยวกับเส้นทางที่ตัวเองเดิน เขาก็จะเสียอิสระทางความคิดทันที เสียพลังทางจิตใจ และเสียทิศทางของเป้าหมายอย่างไม่รู้ตัว คนฉลาดจึงเลือกใช้ชีวิตแบบหนึ่ง ที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นคือ การพัฒนาแบบเงียบๆ โดยไม่เปิดโอกาสให้ความคิดเห็นของคนอื่น เข้ามาทำให้เขาไขว้เขวแม้แต่นิดเดียว การโฟกัสในความเงียบนั้น เป็นเหมือนห้องส่วนตัวในความคิดที่ไม่มีใครเข้ามารบกวนได้ เป็นพื้นที่ที่เขาสามารถวางแผน ทบทวน เรียนรู้ และลงมือทำซ้ำได้ โดยไม่ถูกเสียงของโลกภายนอกทำให้สั่นคลอน และเมื่อไม่มีเสียงจากคนรอบข้างมาทำให้ลังเล สมองจึงมีเวลาและพลังเพียงพอที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ลึกกว่า และมีพลังมากกว่าการพัฒนาที่เกิดขึ้นต่อหน้าผู้คน หลายคนไม่รู้ว่า การสนใจสายตาคนอื่นมากเกินไป มีผลต่อจิตใจมากแค่ไหน มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ ไม่กล้าลอง ไม่กล้าผิดพลาด เพราะกลัวถูกหัวเราะ ถูกวิจารณ์ หรือถูกมองว่าไม่เก่งพอ ทั้งที่ความจริงแล้วทุกคนล้วนต้องผ่านความผิดพลาดเดียวกันก่อนจะสำเร็จ แต่เพราะเราถูกสังคมกดดันให้ต้องดูดีตลอดเวลา ทำให้หลายคนเลือกจะไม่เริ่มต้นดีกว่า ต้องเสี่ยงโดนคนอื่นมองว่าตัวเองยังไม่เก่ง นี่คือกับดักอันโหดร้ายที่ขัดขวางชีวิตของคนจำนวนมาก แต่คนฉลาดรู้ดีว่า ความสำเร็จไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีผู้ชมมากเกินไป เพราะเมื่อมีผู้ชม มีเสียงวิจารณ์ มีความคาดหวัง มันจะทำให้จิตใจของเราหนักขึ้นโดยไม่จำเป็น และทำให้การเติบโตช้าลงอย่างที่เราไม่รู้ตัว คนฉลาดจึงเลือกพัฒนาตัวเองในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน เพื่อให้ทุกก้าวที่เดินนั้น เป็นก้าวที่บริสุทธิ์และมีคุณภาพมากที่สุด การโฟกัสในความเงียบยังช่วยให้เขามองเห็นเป้าหมายของตัวเองชัดเจนขึ้น เพราะเมื่อไม่มีสิ่งรบกวน ไม่มีแรงกดดัน ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้ใครประทับใจ พวกเขาจะเริ่มถามตัวเองด้วยคำถามที่คนทั่วไปไม่เคยถาม เช่น ฉันต้องการอะไรจริงๆในชีวิต อะไรที่ทำให้ฉันมีคุณค่าจริงๆ ฉันกำลังเดินทางไปในทิศทางที่ใช่ หรือแค่เดินตามค่านิยมของสังคม คำถามเหล่านี้ดูเรียบง่ายแต่มีพลังมาก เพราะมันทำให้คนฉลาดไม่หลงทาง ไม่หลงแสงไฟ ไม่หลงความสำเร็จปลอมๆที่มีไว้โชว์ แต่เลือกความสำเร็จที่ยั่งยืนและสร้างคุณค่าในระยะยาวแทน อีกอย่างที่คนฉลาดเข้าใจคือ การโฟกัสในความเงียบนั้นทำให้พวกเขามีพลังงานเหลือไปใช้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ การต้องตอบโต้หรือพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นนั้น เปลืองพลังทางจิตใจอย่างมาก จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า ภาระทางสมองที่ไร้ประโยชน์ เพราะมันทำให้สมองใช้ทรัพยากรไปกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการเติบโตของเราเลย เช่น การกังวลว่าคนอื่นจะพูดถึงเราแบบไหน การคิดหาคำตอบเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ การพยายามทำให้ทุกคนพอใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้สมองล้า และทำให้เราไม่มีพลังไปโฟกัสกับการพัฒนาที่แท้จริง แต่คนฉลาดเลือกตัดภาระเหล่านั้นออกไปหมด เหลือเพียงการทำงานกับตัวเองแบบลึกๆ ต่อเนื่องและจริงจัง ผลลัพธ์จึงมักปรากฏเร็วและชัดมาก โดยไม่ต้องหวังพึ่งคำชมจากใคร และเมื่อคนฉลาดโฟกัสในความเงียบ เขาจะเริ่มมองเห็นความต่างอย่างชัดเจนระหว่าง สิ่งที่อยากทำเพราะมันใช่ กับสิ่งที่อยากทำเพราะอยากให้คนอื่นยอมรับ ซึ่งคนส่วนใหญ่แยกไม่ออก คนอวดเก่งมักเลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเองดูดี แม้ภายในจะไม่ได้ชอบหรือมีความสุขจริง ๆ แต่คนฉลาดเลือกสิ่งที่ทำให้เขาเติบโต แม้บางครั้งจะยาก แม้จะไม่โดดเด่นต่อหน้าคนอื่น แต่เป็นสิ่งที่สร้างความแข็งแรงของชีวิตในระยะยาว การโฟกัสแบบนี้ทำให้เขาไม่หลงไปทำอะไรเพื่อเอาหน้า และไม่หลงทำอะไรที่ดูดีแต่ไร้แก่นสาร สุดท้ายคนฉลาดรู้ดีว่า พลังของความเงียบคือเพื่อนแท้ของความสำเร็จ เพราะเงียบทำให้เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดกว่าเสียงของโลก เงียบทำให้เห็นเส้นทางชัดกว่า เงียบทำให้เขาไม่ต้องเปรียบเทียบ และไม่ต้องแบกความคาดหวังของใคร และเมื่อเขาโฟกัสได้ลึกพอ เขาจะเติบโตขึ้นด้วยจังหวะของตัวเอง โดยไม่ต้องสนใจว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็น วันหนึ่งผลงานของเขาจะดังกว่าเสียงของคนทั้งโลก และในตอนนั้นเขาไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว
ข้อที่ สี่ คนฉลาดรู้ว่าการเงียบไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอ แต่ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นจากข้างใน เพราะความเงียบคือพื้นที่ที่มนุษย์สามารถกลับไปซ่อมแซมตัวเอง เติมพลัง และจัดระเบียบความคิดได้ดีที่สุด ในขณะที่คนอวดฉลาดมักเอาพลังไปใช้กับการสร้างภาพ คนฉลาดกลับเอาพลังไปสร้างตัวตนจริง ความต่างของสองเส้นทางนี้ใหญ่โตจนยากจะอธิบาย ให้คนที่ยังผูกติดกับความคิดว่าต้องแสดงออกเพื่อให้คนยอมรับเข้าใจได้ แต่สำหรับคนที่เริ่มต้นพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆแล้ว เขาจะเริ่มสัมผัสได้ทันทีว่า ความเงียบไม่ได้ทำให้เขาหายไปจากโลก ตรงกันข้าม มันทำให้เขาเริ่มปรากฏชัดขึ้นในแบบที่ลึกกว่า และทรงพลังยิ่งกว่าเดิม โดยไม่ต้องประกาศอะไรเลย เหตุผลหนึ่งที่คนฉลาดเลือกความเงียบคือ พวกเขารู้ว่าความคิดของมนุษย์นั้นเปราะบางกว่าที่เราเข้าใจมาก เสียงวิจารณ์เล็กๆ เพียงหนึ่งคำก็ทำให้ความมั่นใจหายไป เสียงเปรียบเทียบเล็กๆ สามารถทำให้เราไม่เชื่อในตัวเองได้ทันที และความคาดหวังของคนอื่น สามารถทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเดินในเส้นทางที่ไม่ใช่ของเราเลยสักนิด คนฉลาดไม่ต้องการปล่อยให้ความคิดของคนอื่นมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง พวกเขาจึงเลือกจะปิดประตู ไม่ให้เสียงของโลกภายนอกเข้ามามีอิทธิพลเหนือเป้าหมาย ความฝัน และจังหวะการเติบโตของตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่าการเติบโตต้องอาศัยความนิ่ง และความนิ่งจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในพื้นที่ที่ปราศจากการแข่งขัน ปราศจากการเปรียบเทียบ และปราศจากการต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น
การเงียบยังทำให้คนฉลาดเฝ้าดูพฤติกรรมของคนอื่นได้ชัดขึ้นด้วย เพราะเมื่อพวกเขาไม่พูด ไม่อวด ไม่แสดงตัวเกินจำเป็น เขาจะเห็นว่ามีคนจำนวนมากมองชีวิตผ่านความคิดตื้นๆ พวกเขาจะเห็นคนที่อยากเด่นแต่ไม่อยากเหนื่อย เห็นคนที่อยากให้คนอื่นเชื่อว่าเก่ง แต่กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำให้ตัวเองดูเก่งมากกว่าพัฒนาจริง ๆ และพอคนฉลาดเห็นสิ่งเหล่านี้บ่อยเข้า เขาจะยิ่งขอบคุณความเงียบมากขึ้นไปอีก เพราะมันทำให้เขาไม่ต้องตกลงไปอยู่ในเกณฑ์ของการโอ้อวด หรือเกมของการชิงความสนใจ อีกสิ่งหนึ่งที่ความเงียบทำให้คนฉลาดได้เปรียบคือ มันช่วยให้เขาตัดสินใจได้เฉียบคมกว่าใคร เพราะเขาไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบโชว์ ไม่ต้องรีบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เสียสมดุล แต่เขาจะค่อยๆคิดอย่างลึก ค่อยๆดูสถานการณ์ ค่อยๆสังเกตคน และค่อยๆเลือกสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เหมาะสมที่สุด และสิ่งที่ให้ผลลัพธ์ยาวที่สุด การตัดสินใจของเขาจึงไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่ความอยากโดดเด่น ไม่ใช่ความอยากชนะ แต่เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของสติ ความเข้าใจ และความมั่นคงภายในที่ยากจะสั่นคลอน ความเงียบทำให้พวกเขารู้จักตัวเองดีขึ้นด้วย เพราะไม่มีเสียงของใคร พวกเขาจะได้ยินเสียงของชีวิตตัวเองชัดขึ้นมาก เสียงที่บอกว่าควรไปทางไหน เสียงที่บอกว่าควรหยุดหรือควรเดินต่อ เสียงที่บอกว่าอะไรเหมาะกับตัวเองและอะไรที่ควรปล่อยไป คนฉลาดใช้ความเงียบเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวเองทุกวัน จนพวกเขากลายเป็นคนที่เข้าใจข้อดีข้อเสีย ความสามารถ ความจำกัด และศักยภาพของตัวเองแบบลึกมาก จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self awareness หรือการรู้เท่าทันตัวเอง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่สุดของคนประสบความสำเร็จ เพราะคนที่รู้จักตัวเองมากพอจะไม่ทำอะไรผิดทิศ ไม่ทำอะไรที่ไม่ใช่ และไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่า นอกจากนั้นความเงียบยังช่วยให้คนฉลาดเก็บพลังไว้ใช้เฉพาะกับเรื่องสำคัญ เขาไม่ปล่อยให้พลังชีวิตรั่วไหลไปกับดราม่า การโต้เถียง คำวิจารณ์หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เขาไม่ไล่ตามความคิดสั้นๆ ของคนอื่น และไม่ปล่อยให้ความคิดเห็นที่ไม่ได้มีประโยชน์ เข้ามากำหนดเส้นทางของตัวเอง เขาจึงมีพลังเหลือเสมอในการเรียนรู้ ลงมือ และพัฒนาตัวเองแบบลึกและต่อเนื่อง ในขณะที่คนอวดเก่งหมดพลังไปกับการสร้างภาพ คนฉลาดกลับนำพลังทั้งหมดมาสร้างตัวเอง สุดท้ายคนฉลาดรู้ดีว่าความเงียบคือสิ่งที่ปกป้องเขาจากความวุ่นวายของโลก และเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เขาเติบโตไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด เพราะคนที่ใช้ชีวิตแบบนิ่ง ๆ แต่พัฒนาอยู่ตลอดเวลา จะกลายเป็นคนที่อันตรายมากในเชิงศักยภาพ เมื่อวันหนึ่งเขาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา เขาจะไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นคนที่มีพลังภายในแข็งแรงจนใครก็ประมาทไม่ได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดถึงเลือกเงียบเพื่อเติบโต ไม่ใช่เพื่อซ่อน แต่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งที่แท้จริงแบบที่ไม่ต้องอวดให้ใครเห็น
ข้อที่ ห้า การพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ยังมีอีกหนึ่งพลังที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แต่มันทำงานอยู่เสมอ นั่นคือ พลังของการไม่ต้องแข่งขันกับใครทั้งนั้น นอกจากตัวเองในวันก่อน คนฉลาดไม่เคยเสียเวลากับการอวด หรือการเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น เพราะเขารู้ดีว่าการเปรียบเทียบทำให้จิตใจสั่นไหว ทำให้หัวโฟกัสหลุด และทำให้ตัวตนของตัวเองถูกขับเคลื่อนด้วยสายตาคนอื่น แทนที่จะเป็นเป้าหมายของตัวเอง คนฉลาดรู้ว่าการถูกเปรียบเทียบคือสนามที่คนอวดฉลาดชอบเล่น พวกเขาจะใช้คำพูด ใช้ท่าทาง ใช้ตัวเลข ใช้สถานะเพื่อแสดงว่าตัวเองเหนือกว่า แต่คนฉลาดจริง ๆ กลับไม่เดินลงไปในสนามนั้น เพราะรู้ว่ามันไม่มีรางวัลอะไรให้ชนะเลย มีแต่ทำให้ใจเราหมดพลัง และเสียเวลาไปกับเกมที่ไม่จำเป็น การพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ คือการไม่ให้คนอื่นมากำหนดจังหวะชีวิตของเรา ไม่ให้สายตาหรือความเห็นของใครบังคับว่าเราควรทำอะไร ควรไปทางไหนหรือควรเก่งในแบบที่ใครต้องการ คนฉลาดรู้ว่าความสำเร็จที่จริงแท้ คือการชนะใจตัวเอง การพาตัวเองไปไกลกว่าเมื่อวานแม้แค่ก้าวเดียว มันคือชัยชนะที่ไม่ต้องประกาศ แต่รู้สึกได้ลึกถึงข้างใน และที่สำคัญคือมันยั่งยืนกว่าเสียงปรบมือจากคนอื่นหลายเท่า ยิ่งเราพัฒนาตัวเองเงียบเท่าไหร่ คนที่อวดฉลาดจะยิ่งมองเราออก ยิ่งแสดงตัวตนที่แท้ของพวกเขาออกมาชัดขึ้น พวกที่ชอบแก่งแย่งอวดอ้าง จะรู้สึกกดดันเมื่อเห็นคนเงียบๆเติบโต พวกเขาจะเริ่มพูดมากขึ้น เริ่มโอ้อวดมากขึ้น เริ่มทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น เพราะในใจลึกๆ พวกเขารู้ว่าตัวเองไม่ได้มั่นคงเท่าเรา แต่เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้ ไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องอธิบายให้ใครเชื่อว่าที่เราทำมันดีพอ เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนเสมอ คนฉลาดรู้ว่าการเติบโตไม่ใช่เรื่องของการแข่งขัน แต่เป็นเส้นทางส่วนตัวที่ไม่ต้องให้ใครมาร่วมตัดสิน และนั่นคือเสน่ห์ของการพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ยิ่งเงียบยิ่งคม ยิ่งนิ่งยิ่งมั่นคง ยิ่งไม่อวดอะไรยิ่งกลายเป็นคนที่น่าจับตามองในระยะยาว สิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าไม่ใช่เสียง แต่คือแรงสม่ำเสมอที่ไม่มีใครเห็นต่างหาก และเมื่อถึงวันที่เราเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีความเข้าใจโลกมากขึ้น เราจะมองคนอวดฉลาดด้วยสายตาแบบใหม่ ไม่ใช่ดูถูก ไม่ใช่โกรธ แต่คือความเข้าใจว่าเขากำลังพยายามเติมหลุมว่างในใจตัวเองด้วยการแสดงออก ภายนอกดูใหญ่โต แต่ภายในกลับอ่อนแอ และนั่นคือสิ่งที่เราจะไม่เดินตาม เพราะเรากำลังสร้างบางสิ่งที่มั่นคงกว่า ตัวตนของตัวเองแบบไม่ต้องอวดให้ใครเห็น
ข้อที่ หก การพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆในแบบของคนฉลาดแท้จริง คือการรู้จักเก็บพลังงานชีวิตของตัวเอง ไว้ใช้กับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น เป็นพลังงานที่ไม่ปล่อยให้รั่วไหลไปกับการโต้แย้ง การพิสูจน์ หรือการต่อสู้บนเวทีที่ไม่ให้คุณค่าอะไรกับเราเลย คนฉลาดจะเลือกสนามของตัวเอง เขารู้ว่าทุกคำพูด ทุกอารมณ์ และทุกความพยายามที่ถูกใช้ไปนั้นมีราคา หากเอาไปใช้กับคนผิด สถานการณ์ผิด หรือเกมที่ไม่สมควรเล่น
มันก็เหมือนการปล่อยทองให้ตกลงไปในน้ำโคลน ไม่มีทางได้กลับคืนมาแบบเดิมอีก การพัฒนาตัวเองเงียบๆ จึงคือการเรียนรู้ที่จะปกป้องพลังงานภายใน ทั้งความคิด ความตั้งใจ ความฝัน และความก้าวหน้า ไม่ให้ถูกดึงไปในทางที่เสียเปล่า คนอวดฉลาดมักใช้วิธีทำเสียงดัง เพื่อกลบความกลัวข้างใน พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูสำคัญ ดูเหนือกว่า ดูมีอำนาจ แต่คนฉลาดจริง ๆ กลับไม่ต้องทำแบบนั้นเลย เพราะเขารู้ดีว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้เกิดจากการแสดงให้โลกเห็น แต่มาจากความมั่นคงภายในใจที่ไม่มีใครสั่นคลอนมันได้ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องสร้างด้วยความเงียบเท่านั้น การทำงานเงียบๆทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น ได้รู้ว่าควรเดินไปทางไหน ควรปรับอะไร ควรยอมรับจุดอ่อนตรงไหน และควรเสริมจุดแข็งจุดใด ไม่ต้องมีเสียงรบกวนจากคนอื่น ไม่ต้องมีแรงกดดันจากสายตาผู้คน เราเดินด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความกลัวที่ต้องทำให้ใครประทับใจ ยิ่งเงียบ เรายิ่งเห็นความจริง เห็นคน เห็นโลก และเห็นความตั้งใจของตัวเองชัดขึ้น ความเงียบทำให้เราเห็นว่า ใครกันแน่ที่จริงใจ ใครกันแน่ที่อวด ใครกันแน่ที่อยู่กับเราเพราะผลประโยชน์ และใครกันแน่ที่พร้อมเติบโตไปด้วยกัน สิ่งเหล่านี้คนที่ใช้ชีวิตแบบเสียงดังไม่มีวันได้เห็น เพราะถูกเสียงของตัวเองกลบทุกอย่างจนหมด คนฉลาดจึงใช้ความเงียบเป็นเกราะและเป็นเข็มทิศไปในเวลาเดียวกัน เกราะป้องกันความวุ่นวายที่ไม่จำเป็น และเข็มทิศนำทางไปสู่ความเติบโตภายในที่มั่นคงกว่าเดิม เมื่อคุณพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆนานพอ คุณจะเริ่มมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คนที่เคยทำให้คุณไขว้เขวกลับไม่มีอิทธิพลเหนือคุณอีกแล้ว คำพูดของคนอื่นเริ่มเบาลง ความกดดันจากสายตาผู้อื่นเริ่มลดลง และคุณจะค้นพบว่า แท้จริงแล้ว ชีวิตมันสงบกว่าที่คิดมาก ถ้าเราเลิกอนุญาตให้คนอื่นเข้ามากำหนดมัน เมื่อคุณเติบโตเงียบๆจนถึงระดับหนึ่ง คนอวดฉลาดจะเผยตัวตนที่แท้ของพวกเขาออกมาชัดยิ่งขึ้น พวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่า การแสดงออกของตนเองไม่สามารถทำให้คุณหวั่นไหวได้อีกต่อไป และนั่นทำให้พวกเขายิ่งแสดงมากขึ้น เผยความเปราะบางมากขึ้น จนสุดท้ายคุณจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบหรือแข่งขันเลย เพราะเส้นทางของเรามันสูงกว่านั้น สูงในความหมายของความเข้าใจชีวิต ไม่ใช่ความเหนือกว่าใคร และนั่นคือหัวใจของคนฉลาดที่แท้จริง การเติบโตอย่างเงียบๆ คือการสร้างชีวิตที่มั่นคงจากข้างในอย่างสง่างาม นุ่มลึกและยืนยาว ไม่มีเสียง ไม่มีประกาศ ไม่มีการอวด แต่ทุกย่างก้าวหนักแน่นและทรงพลัง จนโลกต้องหันมามองเอง ไม่ใช่เพราะเราดัง แต่เพราะเรามีน้ำหนักในตัวตนที่แท้จริง ข้อที่ เจ็ด การพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆอย่างคนฉลาดนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องปิดกั้นตัวเองหรือซ่อนศักยภาพ แต่คือการเลือกอย่างมีสติว่า อะไรควรถูกเปิดเผย และอะไรควรเก็บไว้เป็นพลังภายใน เพราะในความเป็นจริง คนที่เติบโตได้เร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่รีบประกาศความสำเร็จ แต่มักเป็นคนที่ใช้เวลาเรียนรู้ ลงมือทำผิด ลุกใหม่ แล้วเดินหน้าต่อไป โดยไม่ต้องให้ใครมาคอยกำกับสายตา คนฉลาดรู้ดีว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องใช้เวลา ต้องผ่านความล้มเหลว ต้องผ่านความสับสน และส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ไม่มีใครเห็น แต่พวกเขายังเลือกเดินต่อด้วยความนิ่งและมั่นใจ เพราะรู้ว่าความเงียบนั้นปลอดภัยพอให้พวกเขาฝึก กล้าเสี่ยง ลองผิดลองถูก โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน และนั่นทำให้เขาเติบโตเร็วกว่าใคร โดยไม่ต้องเร่งรีบ ความเงียบยังช่วยให้เราหลุดจากกับดัก ความต้องการยอมรับจากคนอื่น เพราะเมื่อเราทำอะไรโดยหวังให้คนอื่นชม เราจะเริ่มสูญเสียทิศทางของตัวเองทีละน้อย ความเงียบทำให้เราไม่ต้องรอคำตอบรับ ไม่ต้องรอเสียงชื่นชม ไม่ต้องรอโลกยอมรับ แต่เลือกสร้างเส้นทางของตัวเองไปทีละก้าวด้วยพลังภายในที่มั่นคงกว่าเดิม คนฉลาดยังเข้าใจอีกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่พร้อมจะยกตัวเองขึ้นสูงด้วยเสียง แต่เสียงที่ดังที่สุดไม่ใช่เสียงของความจริงเสมอไป คนอวดฉลาดมักแสดงด้านที่สวยงามที่สุด แต่ซ่อนด้านที่อ่อนแอที่สุดไว้ พวกเขาต้องทำให้ตัวเองดูเก่ง ดูแน่น ดูเหนือกว่าอยู่เสมอ เพราะในใจลึกๆ พวกเขากลัวว่า โลกจะเห็นด้านที่ไม่มั่นคงของตัวเอง ต่างจากคนที่เติบโตเงียบๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องซ่อน เพราะเขาไม่ได้ใช้ภาพลักษณ์เป็นเครื่องมือ แต่ใช้คุณค่าที่แท้จริงเป็นฐาน คนฉลาดจึงไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องอวด เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังเดินด้วยหลักการและความก้าวหน้าที่มั่นคงกว่า คนอวดฉลาดอาจจะเดินเร็ว แต่คนเติบโตเงียบๆจะเดินไกล และวันหนึ่งเมื่อคุณเดินไกลพอ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น คุณจะเห็นว่าคนที่เคยดังก้อง กลับเริ่มเงียบลง เพราะเสียงของเขาไม่มีน้ำหนักเหมือนเดิมอีกแล้ว คุณจะเห็นว่าคนที่เคยโอ้อวด เริ่มกระสับกระส่าย เพราะรู้ว่าการแสดงตัวตนของเขาไม่สามารถบดบังความจริงได้ตลอดไป คุณจะเห็นว่าคนที่เคยดูเหนือกว่ากลับอ่อนแรงลง เมื่อเจออุปสรรคจริง ๆ เพราะเขามีแต่ภาพภายนอก แต่ข้างในว่างเปล่า ในขณะที่คุณซึ่งเติบโตเงียบๆ ก้าวผ่านหลายอย่างโดยไม่ต้องพูด จัดการความกลัวด้วยตัวเองโดยไม่ต้องอวด เอาชนะความท้อแท้โดยไม่ต้องให้ใครเห็น จึงมีความแข็งแรงจากภายในที่แท้จริง และความแข็งแรงนี้เองที่จะทำให้คุณยืนอยู่ได้ แม้วันที่โลกสั่นสะเทือน คุณฉลาดรู้ว่าความเงียบคือการลงทุนระยะยาว มันเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้เราสร้างทักษะ ความคิด ความเข้าใจ และตัวตนที่แท้จริง โดยไม่ถูกรบกวน และวันที่เราเปิดเผยผลลัพธ์ออกมา โลกจะรับรู้ได้ทันทีว่ามันมาจากความจริง ไม่ใช่จากละคร ความเงียบไม่เคยลดคุณค่าของคนฉลาด ตรงกันข้าม มันทำให้คุณโดดเด่นในแบบที่ไม่ต้องแสดง เพราะเมื่อคุณพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆนานพอ สุดท้าย สิ่งที่คุณเป็นจะดังยิ่งกว่าสิ่งที่ใครพูด และนั่นคือจุดที่คนอวดฉลาดไม่สามารถตามคุณทันได้อีกแล้ว
เมื่อคุณเลือกพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ คุณไม่ได้เดินช้า และไม่ได้ทำตัวลึกลับ แต่คุณกำลังสร้างชีวิตที่มั่นคง จากรากแก่นภายใน เป็นความสำเร็จที่ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องขอการยอมรับ และไม่ต้องแข่งขันกับใคร นี่คือพลังของคนฉลาด คนที่รู้คุณค่าของเวลา พลังงาน และการโฟกัส คนที่ปล่อยให้ผลงานเป็นเสียงแทนคำพูด ปล่อยให้การเติบโตเป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่ใช่คำอ้าง คนอวดฉลาดอาจดังในวันนี้ แต่คนพัฒนาแบบเงียบๆ จะยืนระยะได้ตลอดไป เพราะสิ่งที่สร้างมาจากความตั้งใจ ความนิ่ง และการทำงานจริง ไม่มีวันพังง่ายๆ เส้นทางนี้อาจไม่เร้าใจ แต่มั่นคง สง่างาม และทรงพลังที่สุด และเมื่อถึงวันที่คุณแข็งแรงจากข้างใน คุณจะไม่ต้องมองว่า ใครอวดอะไรอีกต่อไป เพราะคุณจะเห็นชัดว่า เสียงดังไม่ใช่ความจริงเสมอไป และความเงียบนี่แหละ ที่เป็นพลังของตัวจริงในระยะยาว